สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้ก็เป็นเย็นวันที่ 21 มีนาคม 2567 เราพบกันที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมขบวนรถพิเศษนะครับก็มีจัดขบวนพิเศษกรุงเทพอยุธยาก็ไปเมื่อเช้าแล้วนะครับพอดีผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมมาทำงาน แต่ผมเลิกงานนะครับก็มารอถ่ายขบวนเที่ยวกลับก็จะเป็นขบวนรถพิเศษนะครับที่ 954 อยุธยากรุงเทพ พร้อมกับเราก็จะชมรถไฟขบวนอื่นๆด้วยนะครับในช่วงเย็นที่หัวลำโพงด้วย ไหนๆมาแล้วก็ต้องชมกันให้จุใจ นี่นะครับก็ ตอนนี้ผมยืนอยู่ชานชาลาที่ 8 นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปรอชมขบวนรถไฟต่างๆกันเลยนะครับ ตอนนี้กรุงเทพหัวลำโพงนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบมาก แต่ก่อนที่เราจะชมขบวนพิเศษนะครับก็มาชมรถ ขบวนรถชานเมืองที่ 341 กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รถจากอัลสตอม 4419 ทำขบวน ขอบคุณพี่พอขอรอนะครับหันมาส่งยิ้มให้เล็กน้อย <laughs> ส่วนใหญ่นะครับผู้คนเลิกงานก็เดินทางกลับบ้านขบวนเหล่านี้ ขบวนรอบเย็นๆเนี่ย ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับขบวนพิเศษที่ เป็นคอนเทนต์หลักของเราในคลิปนี้ก็คงจะมาแล้วเราก็จะได้ชมกัน ขบวน 341 ก็เดินทางปลอดภัยนะทุกๆคน ตอนนี้ 5:10 น.นะครับขบวนพิเศษยังไม่มาเรามาชมขบวนรถธรรมดาที่282กันก่อน282นะครับกบินทร์บุรีกรุงเทพ รถสายตะวันออกนะครับวันนี้โอ้โหรถใหญ่อะ ฮิตาชินะครับผม รถใหญ่ทำขบวนเลยนะ อาจจะเป็นหมายเลขอะไรนะครับ4513 สวยงามนะครับตู้ควีนแลนด์ จะเข้าจอดในชานชาลาที่ 5 นะขบวน 282 ขบวนรถชานเมืองที่ 317 กรุงเทพลพบุรีก็เข้าเทียบนะ ริ้วขบวนก็เป็นดีเซลราง 3 ตู้ คุณปู่ 4015 นะครับเข้ามาต่อ เตรียมลากริ้วขบวนไปเก็บ ส่วนรถจากฮิตาชิ 4513 นะครับก็วิ่งตามมา ตอนนี้ 5:30 นะครับเรามาชมรถชานเมืองที่ 317 กรุงเทพลพบุรี แล้วก็ออกจากชานชาลาที่ 11 นะสถานีกรุงเทพ สำหรับขบวนนี้ก็จะเป็นรถดีเซลรางนะครับมีวิ่งเฉพาะวันทำงาน
โปรดทราบถึงขบวนรถพิเศษที่ 954 จากอยุธยาเข้าสู่สถานีกรุงเทพภายในชานชาลาที่ 5 ค่ะโปรดทราบถึงขบวนรถพิเศษที่ 954
ตอนนี้นะครับได้ยินสถานีประกาศแล้วนะครับขบวน 954 นะก็จะเข้าชานชาลาที่ 5 นะเดี๋ยวเราก็มารอชมกันเลย ตอนนี้ผมยืนอยู่ชาน 6 ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับขบวนรถพิเศษที่ 954 อยุธยากรุงเทพนะครับ เป็นขบวนพิเศษนะผมไม่แน่ใจว่ามีคณะไหนเนี่ยเหมาไปเที่ยวหรือเปล่า แต่ก็ทำขบวนโดยรถจักร QSY นะ ช่วงนี้นะครับนานๆจะได้เห็น QSY เข้าหัวลำโพง ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์นะที่ไปเที่ยวกับขบวนนี้ สำหรับรถจักรนะครับ QSY 5247อ๋อมีรถเสบียงแอร์ด้วยนะครับ สามตู้แรกนะครับบจพป เสบียงแอร์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นบชสหมายเลข504ก็เข้าเทียบชานชาลาที่5นะครับสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง ยังไม่ทันไรนะครับรถจักรสับเปลี่ยนก็ถอยขบวนเข้ามาแล้วนะ เตรียมจะลากริ้วไปเก็บ รถจักรสับเปลี่ยนนะครับก็เป็นคุณปู่ GK 4015 ที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่371กรุงเทพปราจีนบุรี รถสายตะวันออกนะครับวันนี้ก็ได้รถจากอัลสตอมแคเตอร์ปิล่าหมายเลข 4118 ทำขบวนนะครับ ก็ชมกันจุใจเลยนะครับทั้งขบวนพิเศษแล้วก็ขบวนรถปกติ ที่หัวลำโพงนะ คุณปู่ก็เข้าต่อขบวนแล้วนะครับก็เตรียมลากลิ้วออกจากย่านสถานี เมื่อสักครู่เพลงชาติก็ดังขึ้นพอดีนะก็เลยงดใช้เสียง <laughs> 6 โมงพอดีนะครับกับบรรยากาศแสงยามเย็นๆที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง อันสตอม 4401 นะครับเข้าต่อขบวน 313 ก็โอเคนะครับ เสร็จสิ้นสำหรับการชมขบวนพิเศษที่ 954 อยุธยากรุงเทพ ทางริ้วขบวนแล้วก็รถจักรนะครับก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาชมกันต่ออีกสัก2ขบวนนะขบวนนี้ขบวนรถธรรมดาที่284จุกเสม็ดกรุงเทพ เข้าชานชาลาที่5นะงั้นตอนนี้เราก็ฝังตัวอยู่ชาน5เลยแล้วกันนะ <laughs> รถจักรที่ทำขบวนเป็นอัลสตอม 4116 เครื่อง MTU ก็เข้าจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับขบวนจุกเสม็ดกรุงเทพ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชมขบวนรถชานเมืองที่313กรุงเทพชุมทางบ้านภาชีเป็นขบวนสุดท้ายนะ ขบวนรถก็จอดเทียบในชานชาลาที่6ท้ายขบวนนะครับปล่อยขบวนรถแล้ว วันนี้ก็ทำขบวนโดยนะครับอัลสตอมเครื่องทิวสติ๊ก 4401 สวยงามนะครับออกพร้อมริ้วขบวน284 ริ้วขบวนนะครับก็มีตู้ควีนแลนด์ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยบชส.ธรรมดานะ นี่นะครับก็ปิดคลิปอย่างสวยงามกับการชมขบวนพิเศษ กรุงเทพอยุธยานะครับขบวน 954 แล้วก็อีกหลายๆขบวนนะครับในช่วงเย็นที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ